ชายเกาหลีเหมือนในซีรีส์ไหมอาจารย์บอกคุณตรงๆเลยนะว่า ถ้าเรา scope เฉพาะช่วง honeymoon period คำตอบคือเหมือนค่ะ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมที่รัก เพราะว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ยเวลาอยู่ในช่วงที่เขาหวานแหววหรือจีบคุณเนี่ย คือเขาจะทุ่มสุดตัวเลย เขาจะมีความน่ารัก มีความเอาใจใส่ แล้วก็มีความขี้หึงเหมือนในซีรีส์เลย คือเขาเป็นคนที่หึงแล้วแบบ ไม่เก็บความรู้สึกอะถ้าเป็นผู้ชายไทยหึงแต่เขาอาจจะซ่อนใช่ปะแต่ผู้ชายเกาหลีหึงแล้วเขาจะแสดงออก แล้วผู้หญิงอย่างเราๆอะเวลาเจอผู้ชายหล่อมาแสดงออกว่าหึงเราเนี่ย เราจะละลายเลยหัวใจเราข้างในเนี่ยละลายอ่อนยวบเลยถูกต้องไหมคะ และนอกจากนั้นอีกข้อหนึ่งที่เหมือนก็คือเขาเป็นผู้ชายที่ชอบ skinship มาก skinship คือไม่ skinship ที่ในบ้านอย่างเดียวนะเขาชอบ skinship แบบนอกบ้านด้วย คุณจะสังเกตเห็นง่ายๆเลยนะ ตามรถไฟฟ้า หรือตาม สถานีตามป้ายรถเมล์คุณจะเห็นผู้ชายกับผู้หญิงเกาหลีกอดหรือจุ๊บกันตลอดแต่เมืองไทยไม่มี ถ้าทำแบบนี้เมืองไทยน้อยมีน้อยมากคนไทยจะว่าถูกป่ะแต่เกาหลีเขาเป็นเมืองหนาวมั้งอาจารย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่มีคนแบบว่า คือแสดงความรักต่อการจุ๊บกันเนี่ยข้างนอกให้เห็นเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ขอ confirm อีกหนึ่งเสียงค่ะว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ย เน้นๆเลยนะคะช่วง honeymoon period เนี่ยเขาจะน่ารักเหมือนผู้ชายในซีรีส์จริงๆค่ะแต่ว่ามันจะยาวแค่ไหนเราไม่รู้นะ